สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Mad Father กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ กูโดนพ่อคิวหลายรอบแล้ว กูยังหาวิธีเปิดประตูไม่ได้ เอ้ยหาวิธีได้แล้วแต่หาวิธีอ้อมไปเปิดไม่ได้ กูก็จะลองมาอีกหลายหลายรอบแล้วกัน เย้ กู กู กูรอดแล้ว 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 ฮะ มาเรีย ที่นี่ที่ไหน ฉันกลับมา หมอ คุณหนู มาเรีย อย่าให้อายาหนีไม่ได้นะ เดี๋ยว ฉันจะทำไงดี Save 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 ฉันจะทำไงดีต้อง save กูไม่มีเลื่อย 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 เดี๋ยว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  มีอะไรที่ช่วยกูได้ไหมตอนนี้ ไม่มี โตเชียว ฉันซ่อนตรงนี้แหละ คุณหนู อยู่ไหน อายะหายไปไหน ฉันขอโทษ ฉันตามเธอไม่ทัน ฮะ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันแน่ใจแล้วว่าเธอคงไม่ไปไม่ไกล หาที่อื่นนะ ไอ้ไร้ประโยชน์ โอ้ God มาเรีย เออ หมอ มาเรีย ทำไงดี มีเลือดเต็มไปหมดเลย ฉันจะใช้อะไรแถวนี้ได้ไหม นี่อะไรเนี่ย นี่มีอะไรไหม ผ้าพันแผล จะพันได้ไหมนะ พันแผล เอ่อ ยกกระโปรงขึ้นหน่อย มาเรีย น่าจะหยุดเลือดได้แล้วแหละ คุณหนู ขอบคุณที่ช่วยดูแล ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง เฮ้อ ฉันคงดูแย่ในสายตาของคุณมากสิ อย่าพูดอย่างนั้น มันจริงแหละ ฉันรู้ว่าคุณหนูรู้สึกยังไง ฉันเอาพ่อที่คุณหนูรักที่สุดไป คุณหนูคงจะเกลียดฉัน แต่คุณน่ะใจดี และให้ความเห็นใจกับฉัน มาเรีย มาเรีย ยืนขึ้นได้ไหม คุณหนู ออกไปจากที่นี่ด้วยกันนะ แต่คุณหนู ฉันน่ะเหมือนเธอ มาเรีย ฉันน่ะอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดปราศจากความรักของพ่อ แต่ถ้าเกิดพ่อไม่ต้องการพวกเราแล้วก็ พวกเราถูกทิ้ง พวกเราจะต้องมีชีวิตอยู่โดยที่ปราศจากเขาแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่คนเดียวได้ ถึงแม้ว่าคุณและฉันจะไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ดังนั้น ไปด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกัน ฉันจะตามคุณหนูไป อุ๊ฟ มาเรีย ฉันขอโทษคุณหนู แต่ขอไหล่คุณหนูหน่อยได้ไหม เซฟ
あや。
Oh my god
どこにいるのかな？
ไปไหน รีบหน่อยเร็ว รีบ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 อ้าคุณหนู ไม่ต้องห่วงฉัน หนีไป ไม่ เราจะไปด้วยกัน ฉันไปอีกไม่ได้ คุณต้องไปคนเดียว คุณหนู ไม่เบอเบอเบอเออเออเชื่อฉันสิ มาเรียเอาตามเลยก็ได้ ฉันไปก่อนแล้วกัน เธอตามมานะ สัญญาเละเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เปรต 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 เปรต
あや。
ปิด เออ อ้าวสะดุดอีกมึง ฮะ ชี้ มาเป็นพวกเรา ไม่ มันจบแล้วก็เกมไล่จับนะอายะ ฉันต้องให้เธออยู่นิ่งๆใช่ไหมล่ะ ไม่ ปล่อยนะ ฉันไม่อยากทำให้เธอเจ็บหรอกนะอายะมันเป็น มันแย่จริงๆไม่หยุดครับพ่อ แต่ฉันสามารถทำให้ขาของเธอคุมอยู่ในกระโปรงได้ง่ายแหละ เพราะงั้น ตัดขาคงไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่อย่า หนูอยากอยู่กับพ่อหนูรักพ่อนะ ได้โปรดหยุดเถอะ อายะ ไม่ต้องห่วงพ่อและอายะจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หลับให้สบายเถอะนะอายะ พ่อรักลูก ไม่ กู พ่อพ่อ อะอายะพ่อ พ่อรักลูก อายะ พ่อคะ ฮะ คุณหนู เนีย เจ็บไหม <laughs> มาเนีย พ่อไม่ขยับแล้ว พ่อตายแล้วเหรอ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่มีช้อยส์อื่นแล้ว ฉันกาคอขอคอไปหมดแล้วเหลือแต่งองู โอเค สงสัยนี่จะเป็นพ่อที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ เฮ้ย รวม character เก่ามาหมดเลย คุณพระเอก คุณพระเอก คุณหนู คุณพระเอกมาช่วยทันเวลาเลย กูอยากรู้ว่าพระเอกนี่คือใครจริงจัง ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  ขอบคุณที่ช่วย ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันแค่ทำตามที่ผู้หญิงคนนั้นขอไว้ ฉันหมายถึงแม่ฉันเหรอ อืม ฉันบอกแล้วว่าฉันขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ ฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะเจ็บ เชื่อหน่อยแล้วกันนะ ฉันเข้าใจ แม่อยากปกป้องฉัน ขอบคุณนะคุณแม่ ฉันอยากจะเห็นคุณอีก เอ้ย ฉันอยากจะเห็นแม่อีกครั้ง คุณแม่เธอก็อยากเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ฉันคงไม่คิดว่าแม่เธออยากจะให้เธอเห็นตอนที่แม่ ตอนนี้ที่แม่เป็นหรอกนะ นั่น ไม่ว่าแม่จะเห็นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง แม่กำลังมองเธออยู่จากที่ไกล ไม่ต้องห่วง อย่าเศร้าไปเลย หากเธอเศร้าแล้วก็มันจะทำให้แม่เธอเศร้าอีกนะ โอเค ไปกันเถอะก้อนหิมะ คำสาปนี้จะหมดไปอีกไม่นาน ดังนั้น ก็ใกล้ถึงเวลา goodbye แล้วนะ ฉันจะไปเหรอ เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้เพราะคำสาป นั้น เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้เพราะคำสาปเท่านั้นแหละ โอเค แต่มีบางสิ่งที่ฉันต้องทำก่อนที่ฉันจะไป นั่นคือเผาแมนชั่นนี้ทิ้งซะ ทำไมล่ะ ไม่นะ ความทรงจำและความสุขของที่นี่ มันไม่ใช่ความต้องการของฉันที่จะเผา แต่มันจะเป็นไปได้ว่ามีบางคนที่จะ ที่จะค้นพบร่องรอยของพ่อของเธอที่นี่ เราไม่อยากให้เกิดความเศร้าแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ความโศกเศร้าแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ไอ้โศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นอีก แปลอะไรของกูเนี่ย โอ๊ย นั่นเป็นสิ่งที่แม่ต้องการใช่ไหม โอเค It's okay ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะจากไปแล้ว ความทรงจำของพ่อและแม่ก็ยังคงไม่ไป เอ่อ อย่าลืมคนที่ถูกสังเวยที่นี่ ไม่มี ในที่นี้ไม่มีใครเลยที่มีญาติพี่น้อง ไม่มีคนที่คอยดูแลเรา ไม่มีคนที่จำเราได้ ไม่มีใครที่รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ ตัวตนของเราจะถูกลืมออกไปจากโลกใบนี้ แต่พวกเรานั้นกลับมีชีวิตขึ้น ดังนั้นโปรดอย่าลืมพวกเรานะ ฉันอยากให้เธอจำไว้ในหัวใจของเธอว่าพวกเราเคยเคยอยู่ที่นี่ นั่นคือสิ่งที่อย่างน้อยเธอก็ทำให้พวกเราได้ ฉันจะไม่มีวันลืม ขอบคุณ ลาก่อน โห มึงเสกไฟได้ตั้งแต่แรก ทำไมมึงไม่เสกตั้งแต่แรกเลยวะ อุ้ยช็อตพระเอกช็อตสุดท้ายมันก็ยังจะเอานะ ให้คำอวยพรเป็น อะไรวะ เขาเนี่ย good luck charm อะ ไปสิ Goodbye ไปกันเถอะ ก้อนหิมะ มาแล้ว เฮ้ยมนุษย์เนี่ยช่างเป็นสัตว์ที่โง่เขลายิ่งนะ ฉันน่ะได้เห็นมนุษย์โง่เขลามานับไม่ถ้วน แต่มึงเนี่ยเป็นคนที่โง่เขลาที่สุดเท่าที่กูเคยได้เห็น มนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยความต้องการ นั้น น่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจ และถึงกระนั้นฉันก็ยังคง อดอร์สแตน ดอ บูชาเหรอไม่มั้ง ถึงกระนั้นฉันก็ยังคงรู้สึก เกรงกับเหล่ามนุษย์โง่เขลาพวกนี้ มาหาข้า มาหาข้าแล้ว ผลวิจัยของเจ้า ฮะ ใช่ มาหาข้าแล้วเจ้าจะได้วิจัยไปจนถึงความต้องการในหัวใจของเจ้า กูว่าแล้วมันต้องเป็นลูซิเฟอร์ แน่ๆ เหลือเพียงแค่เราสองคนนะ ใช่แล้วก็ก้อนหิมะด้วย ใช่ เราจะทำไงดีไม่รู้ ไปหาที่อยู่ แต่เราอยู่กันเองได้ มาเรียไปอยู่ด้วยกันนะ บายบาย ไปกันเถอะ ไม่อยู่ดูจนจบเหรอ แต่ฉันก็ยังสงสัยนะว่าคนที่อยู่ในโค้ชสีดำนั้นหายไปไหน ฉันหวังว่าเขาจะยังโอเคนะ ฉันบอกว่าฉันก็คิดว่าเขาน่าจะโอเคเขาแปลกมาก ไปกันเถอะก้อนหิมะ พ่อแม่ลาก่อนนะคะ เอ๊ะ หนังสือ หนังสือนี้มันอนาโตมีหรือเปล่า หนู ไม่มีอะไรหรอกไปกันเถอะ แล้วก็รีบวิ่งออกมาเลย แม้ทั้งประสบการณ์โหดร้ายที่ผ่านมา เธอก็ยังคงเดินโดยที่ไม่เสียน้ำตาเลย ทำไมฉันรู้ถึงรู้สึกกังวลแปลกๆคุณหมอ ทำไม หนังสือเล่มนั้นมันเป็นหนังสือเรื่องอนาโตมีหรือเปล่าวะ ที่ ที่มันหล่นอยู่เมื่อกี้ หน้าตาคุ้นๆอยู่ ในที่สุดฉันก็มาถึง ฉันได้ยินสถานที่นี้มาตั้งนาน คลินิกเดวิส คลินิก เนี่ย สถานที่นี้แหละ เธอเป็นใครก็ไม่รู้ เอ่อ สวัสดีค่ะ อ่า คนไข้ ยินดีต้อนรับ อ่า เธอสวยจัง นี่คือหมอหรือเปล่า เป็นอะไรมาล่ะ เอ่อ ฉันรู้สึก ฮะ feeble นี่คืออะไรวะ ฉันเกิดมาอ่อนแอ แต่ ครอบครัวของฉันจน ฉันเลยหาหมอที่จะตรวจร่างกายปกติไม่ได้เลย ฉันเลยมาที่นี่ ฉันได้ยินว่าหมอที่นี่ตรวจร่างกายให้ฟรี เออ เราไม่เรียกร้องตังค์จากคนไข้หรอก ไม่ต้องห่วง เออ ฉันไม่มีเลยนะคะ ฉันสามารถตรวจร่างกายได้จริงๆหรอ แน่นอน อ่ะ ขอบคุณค่ะ เธอชื่ออะไรล่ะ I'm John เอ้ย I'm Jean Jean Booney Jean ชื่อเพราะจังเลยนะ ฉันชื่ออายาเดวิส ยินดีที่ได้รู้จักนะ จีน <coughs> มาตรวจร่างกาย เอ้ย ขาของเธอ เธอคงจะเดินมาไกลสินะ ยากสำหรับเธอไหม อ่ะ ฉันเจอ ผู้หญิงแก่ๆที่คอย ที่พาฉันมาที่นี่ บนรถม้า มั้ง ใช่ไหม ไม่รู้ อ่ะ เธอใจดีมากเลย อ่ะ มีคนใจดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ เหมือนกับคุณแหละ ด็อกเตอร์เดวิส <laughs> คิดงั้นเหรอ กูไม่ค่อยวางใจอายาเดวิสนี่เท่าไหร่นะ อ่ะ นอนซะ อ่ะ ฉันตื่นเต้นจัง มีเสียงม้าด้วย อยู่ด้านหลังสวนหรือเปล่า ฉันจะให้ยานอนหลับขั้นรุนแรงนะ อ่า โอเค เธอมีตาที่สวยมากเลยนะ สวยมาก ฉันไม่สามารถหยุดมองได้ อ่ะ น่าเขิน อ่ะ คุณหมอ คุณจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ แน่นอน หลังจากนี้คุณจะไม่เจ็บปวดอีกเลย กูชักกลัวประโยคเหล่านี้แล้วนะ นอนซะเถอะนะ มันเป็นหนังสืออนาโตมีที่ชำแหละสัตว์จริงๆด้วย แน่นอน คุณหนู เหมือนคุณมากเลยค่ะ มันอยู่ในสายเลือดของครอบครัวสินะ คุณหมอ โอ้ no อายากลายเป็นตัวร้ายคนที่สอง ทำไมเรื่องมันต้องจบอย่างนี้ด้วยเนี่ย นี่คือ True End หรือเปล่า กูไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ โอเค โอเค ตอนนี้กูก็เล่นตัวร้ายไปอีกตัวแล้ว หลังจากที่กูเล่นอะไรนะ The Witch House ที่กูเล่นเป็นเอเลนตลอดทั้งเกมเลย ตอนนี้กูก็เล่นเป็นอายะคนที่มาผ่าตัดคนเละอีกทีหนึ่ง อ่ะ ถึงเวลา ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าผมชอบเกมนี้นะ ถึงแม้ว่าระดับความยากของมันจะอยู่ในระดับต่ำหน่อย แต่ว่ามันมีอะไรให้ติดตามตลอด แล้วก็ปริศนาบางจุดอาจจะไม่ชี้นำมากนัก แต่ว่าก็ถือว่าให้ความ enjoy ได้อยู่ระดับหนึ่ง คนเขียนโค้ดคิดออกมาได้ดี ถึงแม้ว่าจะมีบั๊กอยู่ สองสาม ส่วนก็ตาม แล้วก็ผม enjoy นะ ก็ตลอด gameplay ที่เล่นมานี่ถือว่าใช้ได้เลย ยังไงซะ แต่ถึงกระนั้นผมจะแนะนำให้ดาวน์โหลดไปเล่นไหม ผมว่าถ้าเกิดคุณอยากจะกลัวตัว เอ้ย ถ้าเกิดคุณอยากจะสยองขวัญตัวเองเล่นนิดนึงก็โอเค แต่เนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้ฟินถึงขั้น It หรือ Witch House เท่าไหร่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องค่อนข้าง จริงๆนะผมว่าเนื้อเรื่องของเรื่องอื่นมันคิดมาดีกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็ enjoy อยู่แหละ เอาแล้วเว้ย ฮะ สรุปพ่อมันรอดเหรอ เฮ้ย คุ้นชินกับแลบนี้หรือยังล่ะ เออ นี่มันอายะ เวอร์ชันมีนม แล้วมีผมปิดนมด้วย เออ นายอยากจะได้ลูกสาวสิ อืม อ่า พอเธอโตขึ้นแล้วนะ อ่าแน่นอน เธอจะได้เข้ามายังโลกของพวกเรา ฮะ ฉันน่ะรอคอยดูวันเกิดของเธอจริงๆ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้แสดง ให้เด็กคนนี้เห็นถึงบ้านเกิดของแก หมายความว่าไงวะ สรุปกูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ในโลก กูอยู่ในเฮลหรือว่ากูอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยตอนนี้ เราน่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หนูน้อยน่ารัก อายะ จบ โอเค อ่ะ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะ ก็คือ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแอบพีคแต่ไม่ฟินเท่าไหร่ ไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัว ก็ แต่ถ้าคนคุณ enjoy ก็โอเคแล้วแหละ ลองโหลดไปเล่นดูแล้วกันนะครับ Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำ ending อื่นๆละกันเนาะ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มันเป็นจบปลายเปิดนะ <laughs>